นักรบ คุณได้เดินทางมาถึงจุดที่หัวใจของคุณไม่ถูกแบ่งแยกอีกต่อไป คุณได้รวมแสงกับเงาเป็นพลังเดียวกันแล้ว มันทำให้คุณมั่นคงกว่าที่เคย และชัดเจนยิ่งกว่าที่เคย แต่โลกนี้ไม่เคยปล่อยให้พลังใดนั้นนิ่งเฉย ทุกครั้งที่คุณรวมพลังได้ครบถ้วน โลกจะโยนสนามใหม่เข้ามาทันที เพื่อถามคุณว่า พลังที่คุณรวมไว้ มันจะยืนหยัดได้จริงหรือไม่เมื่อถูกทดสอบในความจริง เพราะการรวมพลังไม่ใช่เส้นชัย แต่มันคือกุญแจที่พาคุณเข้าสู่การทดสอบระดับใหม่ การทดสอบที่จะไม่ถามแค่ว่าคุณเป็นใคร แต่จะถามว่าคุณจะใช้พลังที่แท้อย่างไร เมื่อโลกต้องการให้มันปรากฏจริง เมื่อคุณรวมแสงและเงาได้สำเร็จ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองได้ก้าวสู่ความสมบูรณ์แล้ว แต่ความจริงก็คือ พลังที่ยังไม่เคยถูกใช้ในสนามจริง ก็ยังคงเป็นศักยภาพเท่านั้น โลกนี้ทำงานด้วยกฎที่เรียบง่าย สิ่งที่แท้จริงผ่านการทดสอบ สิ่งที่ไม่ผ่านการทดสอบจะยังไม่มั่นคง พลังที่รวมแล้วจึงต้องถูกทดสอบใหม่ เพราะการรวมภายในคือการประกอบดาบขึ้นมา แต่สนามจริงคือการฟันดาบครั้งแรก หากดาบนั้นยังไม่แข็งพอ มันจะหักในทันที แต่ถ้ามันผ่านการปะทะ มันจะคมขึ้น แข็งขึ้น และกลายเป็นอาวุธที่ไว้ใจได้จริง นี่คือเหตุผลที่คุณไม่สามารถหยุดอยู่แค่การรู้สึกว่า ฉันมีพลังแล้ว เพราะพลังที่แท้ไม่ใช่สิ่งที่คุณครอบครองไว้ในใจ แต่มันคือสิ่งที่โลกภายนอกสามารถยืนยันได้ว่า คุณใช้มันได้จริง วันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด การทดสอบครั้งใหม่ เริ่มจากการใช้พลังรวมแสงและเงา เพราะการรวมพลังไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือประตูสู่การทดสอบในระดับใหม่ การทดสอบไม่ได้มาในรูปแบบพิธีกรรมใหญ่โต แต่มันปรากฏในสถานการณ์จริงที่คุณหนีไม่พ้น และทุกสถานการณ์จะถามคุณว่า คุณจะใช้พลังที่รวมแล้ว หรือจะกลับไปแตกสลายอีกครั้ง มาดู ห้า ตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นได้ชัดเจน ในการทดสอบพลังรวมแสงและเงาในสนามจริง ตัวอย่างที่หนึ่ง การเผชิญหน้ากับความสัมพันธ์ที่เคยเจ็บปวด คุณอาจบอกตัวเองว่า คุณยอมรับทั้งแสง นั่นคือความรัก และเงา คือความกลัวการถูกทำร้ายได้แล้ว แต่เมื่อคนเก่าเดินเข้ามา หรือสถานการณ์ซ้ำๆเกิดขึ้นอีกครั้ง นี่คือการทดสอบว่าคุณจะตอบสนองอย่างมีพลัง หรือจะกลับไปถูกเงานั้นกลืนอีกครั้ง ตัวอย่างที่สอง การทำงานภายใต้แรงกดดัน คุณอาจคิดว่าคุณยอมรับทั้งความมั่นใจที่เป็นแสง และความกลัวล้มเหลวที่เป็นเงาได้แล้ว แต่เมื่อคุณต้องนำเสนอโปรเจกต์ใหญ่ต่อหน้าผู้คนจริงๆ ความกดดันจะบีบคุณทันที การทดสอบคือคุณจะให้แสงนำทาง โดยใช้ความกลัวเป็นเชื้อไฟ หรือปล่อยให้ความกลัวพาคุณถอย ตัวอย่างที่สาม การตัดสินใจที่เดิมพันชีวิต คุณอาจบอกว่าคุณรวมความกล้าที่เป็นแสง และความลังเลที่เป็นเงาได้แล้ว แต่เมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ เช่น ลาออก ย้ายถิ่นฐาน เลือกเส้นทางใหม่ การทดสอบนั้นคือ คุณจะปล่อยให้ความลังเลหยุดคุณ หรือใช้มันเป็นตัวชั่งน้ำหนักเพื่อก้าวอย่างมั่นใจ ตัวอย่างที่สี่ การอยู่ท่ามกลางสายตาของโลก คุณอาจบอกว่าคุณยอมรับทั้งความจริงใจที่เป็นแสง และความเปราะบางที่เป็นเงาเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อคุณต้องออกมายืนต่อหน้าผู้คนจริงๆ ทั้งคำชมและคำวิจารณ์จะถาโถมเข้ามา การทดสอบนั้นคือ คุณจะยืนมั่นคงในตัวตนใหม่ หรือจะกลับไปปิดบังเงาอีกครั้ง ตัวอย่างที่ห้า การเดินในวันที่ไร้แสงและไร้เสียงปรบมือ นี่คือการทดสอบที่โหดที่สุด วันที่ไม่มีใครมอง ไม่มีใครให้กำลังใจ ไม่มีใครรับรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ ในวันที่แสงไม่ส่องมาถึงที่คุณ และเงาก็ดูเหมือนจะกลืนกิน นี่คือบททดสอบว่าคุณจะยังคงเดินด้วยพลังที่รวมแล้ว หรือคุณจะหยุด เพราะคิดว่าไม่มีใครเห็นคุณอีกต่อไป ทั้งห้าตัวอย่างนี้สอนเพียงอย่างเดียว นั่นคือ สนามจริงคือกระจกที่ไม่มีทางโกหก มันจะสะท้อนชัดว่าคุณรวมพลังได้จริง หรือคุณแค่ยังหลอกตัวเองอยู่ มาดูเทคนิคสามเทคนิคใช้พลังรวมแสงและเงาในสนามจริง พลังที่แท้จะไม่เกิดขึ้น เพียงแค่ตอนที่คุณนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเอง มันจะถูกยืนยันก็ต่อเมื่อคุณนำออกมาใช้ท่ามกลางสนามจริง สนามที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ความไม่แน่นอน และสายตาของผู้คน นี่คือสามเทคนิคที่จะทำให้คุณใช้พลังที่รวมแล้วได้อย่างมั่นคง เทคนิคที่หนึ่ง ระลึกถึงการรวม แนวทางของนักรบ ก่อนเข้าสนามจริงให้คุณย้ำในใจว่า ฉันไม่ใช่แค่แสง และไม่ใช่แค่เงา แต่ฉันคือการรวมทั้งสอง วิธีการฝึก หายใจลึกๆ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วทวนคำยืนยัน เช่น วันนี้ฉันจะยืนอยู่ในความสมบูรณ์ ไม่ว่าความกลัว หรือความมั่นใจจะปรากฏ ตัวอย่างก่อนขึ้นเวที คุณเตือนใจตัวเองว่า ความประหม่าที่เป็นเงา มันจะอยู่ด้วย แต่ก็ไม่ลบความสามารถที่เป็นแสงที่คุณมีอยู่ เทคนิคที่สอง ใช้ทั้งแสงและเงา แนวทางของนักรบ เมื่ออยู่ในสถานการณ์จริง อย่าพยายามปิดเงา แต่ให้ใช้มันเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหว วิธีการฝึกเมื่อเจอเงา เช่น ความกลัว ความโกรธ ให้หาวิธีแปลงมันเป็นพลังเสริม เช่น ใช้ความกลัวเป็นแรงกระตุ้นให้เตรียมตัวได้ดีขึ้น ตัวอย่างในการประชุม คุณยอมรับว่าคุณตื่นเต้น แต่ใช้มันทำให้การนำเสนอนั้นมีพลังและจริงใจมากขึ้น เทคนิคที่สาม สะท้อนและหลอมรวมซ้ำ แนวทางของนักรบ หลังผ่านสนามจริงให้คุณทบทวนว่าคุณใช้แสงและเงาได้อย่างไร เมื่อหลอมรวมให้แน่นขึ้น วิธีการฝึก เขียน reflection สั้นๆ หลังเหตุการณ์ว่าแสงด้านไหนนั้นปรากฏ เงาด้านไหนที่ช่วย และอะไรคือสิ่งที่ควรฝึกต่อ ตัวอย่าง หลังจากเผชิญหน้ากับคนที่เคยทำให้คุณเจ็บ คุณจดว่าวันนี้ฉันยังรู้สึกสั่น แต่ฉันไม่หนี และฉันพูดสิ่งที่อยากพูดได้แล้ว สรุปเทคนิคกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง ระลึกถึงการรวม ย้ำในใจว่าคุณคือทั้งแสงและเงา เทคนิคที่สอง ใช้ทั้งแสงและเงา อย่าปิดเงา แต่ใช้ให้มันเป็นพลัง เทคนิคที่สาม สะท้อนและหลอมรวมซ้ำ ทบทวน หลังสนามจริงด้วยการเขียน reflection ว่าใช้แสงและเงาได้อย่างไร นักรบ คุณได้เรียนรู้แล้วว่า พลังที่รวมแสงและเงา ไม่อาจหยุดอยู่แค่ในใจ มันต้องถูกพาออกมาใช้จริง ในสนามที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ และเมื่อคุณก้าวเข้าสู่สนามจริง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่การทดสอบ สนามไม่ได้มีไว้เพื่อตัดสินว่าคุณเก่งพอหรือยัง แต่มันทำหน้าที่เหมือนกระจกบานใหญ่ที่สุดในชีวิต กระจกที่ไม่ใช่กระจกใสในห้องนอน ที่คุณเลือกมองเวลาไหนก็ได้ แต่มันคือกระจกที่ถูกยกขึ้นต่อหน้าผู้คน ต่อหน้าสถานการณ์จริง คุณไม่อาจหันหนี ไม่อาจเบือนหน้า และไม่อาจปิดไฟเพื่อซ่อนเงา ในกระจกบานนี้คุณจะเห็นทั้งรอยยิ้มและรอยแผล ทั้งความมั่นคงและความสั่นไหว ทั้งความกล้าที่แท้ และความกลัวที่ยังซ่อนอยู่ มันจะสะท้อนความจริงที่คุณไม่อาจโกหกตัวเองได้อีกต่อไป ว่าพลังที่คุณบอกว่าฉันรวมแล้ว มันรวมอยู่จริง หรือมันยังแตกออกเป็นเสียงๆภายในใจ เพราะกระจกของสนามจริง ไม่สะท้อนในสิ่งที่คุณพูด แต่มันสะท้อนในสิ่งที่คุณทำ และสิ่งที่คุณยืนหยัด เพราะในสนามจริง คุณไม่สามารถแกล้งได้ ความมั่นใจที่ไม่จริงจะสั่นคลอนทันทีที่เจอแรงกดดัน การยอมรับเงาแบบผิวเผิน จะหลุดพรากทันทีที่เงาถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครั้ง และการพูดว่าฉันคือการรวมแสงและเงาจะไม่มีค่าใดๆ ถ้าในสนามจริงคุณยังหนีแสงที่แผดเผา และกลัวเงาที่ตามติด นี่คือเหตุผลที่การทดสอบไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะทุกครั้งที่คุณยืนอยู่ในสนาม มันจะสะท้อนความจริงกลับมาอย่างตรงไปตรงมา บางครั้งสะท้อนสิ่งที่คุณภูมิใจ และบางครั้งก็สะท้อนสิ่งที่คุณยังไม่อยากเจอ พบกันวันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สนามจริงไม่เพียงทดสอบคุณ แต่มันจะสะท้อนตัวตนที่แท้กลับมา เพื่อดูให้ชัดว่าคุณยืนอยู่กับพลังที่แท้จริงแล้ว หรือยังติดอยู่กับภาพลวงที่สร้างขึ้นมาเอง